ปทุมธานีคึกคักส่งท้ายปีผู้ปกครองนำบุตรหลานท่องเที่ยววิถีปิ่นฟ้าฟาร์ม แห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 เมื่อเวลา 10.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากปิ่นฟ้าฟาร์มตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี นายนพดล ลัดดาแย้มอดีตสจ.คนดังเมืองปทุมธานีเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในฟาร์มและให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวปิ่นฟ้าฟาร์มเนื่องในเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบเป็นกันเอง ส่วนบรรยากาศภายในปิ่นฟ้าฟาร์มได้มีผู้ปกครองนำบุตรหลานและครอบครัวมาเที่ยวชมปิ่นฟ้าฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี บางท่านมาเป็นหมู่คณะบางท่านมาเป็นครอบครัวบางท่านมาเป็นคู่ ทำให้บรรยากาศภายในปิ่นฟ้าฟาร์มวันนี้เป็นไปด้วยความคึกคัก เนื่องจากนอกจากนี้ยังมีสถานที่จอดรถปรับปรุงใหม่สะดวกสบายไว้รองรับพี่น้องประชาชน ที่จะมาเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ มาทานก๋วยเตี๋ยวอิ่มท้องแล้วก็เดินย่อยถ่ายรูปเดินเล่น หรือสไตล์ชมสัตว์เลี้ยง เอาแบบตามสบาย มีโซน ของสัตว์ให้ป้อนอาหารน้องๆไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ปลา ม้างูกิ้งก่าเต่า หมูแคระแพะนกแก้วมาคอสนกยุง นกกระจอกเทศและกระต่าย ไม่ต้องเบียดกับใครปลอดโปร่งโปร่งสบายใกล้กรุงเทพนิดเดียว ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายนพดล ลัดดาแย้มเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเป็นวันหยุดของหลายๆคนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีผู้ปกครองได้นำบุตรหลานมาเที่ยวชมที่ปิ่นฟ้าฟาร์ม สถานที่ท่องเที่ยววิถีเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี เป็นที่เที่ยวที่กินและแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรครบวงจร อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไม่ไกลจากกรุงเทพ มีก๋วยเตี๋ยวชามโตร้านอาหารอร่อยแบ่งเป็นโซนๆจำนวน4โซน ประกอบไปด้วยโซนทิวไผ่โซนนั่งห้อยขา โซนซุ้มริมน้ำและโซนศาลากลางน้ำมีอาหารมันไก่พิซซ่าลูกชิ้นกาแฟสดขนมเค้กและอื่นๆอีกมากมาย ชมสัตว์ต่างๆนอกจากนี้ยังมีสินค้าทางเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมปิ่นฟ้าฟาร์ม ได้หาซื้อกันแบบราคาแบบเป็นกันเอง ปีใหม่ปีนี้หากพี่น้องประชาชนไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ขอเชิญมาเที่ยวที่ปิ่นฟ้าฟาร์มลาดหลุมแก้วเปิดทุกวัน หรือติด และต่อมานายนพดล ลัดดาแย้มสจ.ตุ้ยคนดังเมืองปทุมยังได้อวยพรปีใหม่ประจำปี 2567 เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้เพื่อนทุกท่านจงมีความสุขกับครอบครัวเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางในปี 2567 ที่จะมาถึงนี้ขอให้เป็นสิ่งดีสำหรับทุกคน News24 สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี